นุ่น
คะ
นุ่นอย่าหลุดปากบอกคุณป้าเด็ดขาดเลยนะว่าเราไม่ได้ซื้อของมาฝากเขาจากเมืองนอกอ่ะไม่ต้องมาหาซื้อเอาแถวเนี้ยนะอายเขา เออนุ่นนุ่น
คะ
ผมไปฉี่กันนะ
อ๋อค่ะเชิญค่ะ
นุ่น ไปฮะ
ค่ะ
อ่า โอ้ย อ่ะรัดเข็มขัดด้วย
ค่ะ
จริงๆ ฉันจำได้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นนางแบบ ชื่อเอ๋ พอดีก็พักอยู่คอนโดเดียวกับเพื่อนฉัน ตอนแรกว่าจำผิดคน พอเจอสองสามครั้ง ฉันยืนยันเลยนะ ว่าต้องเป็นมนทน
ยังไม่นอนอีกเหรอ
รอคุณอยู่นะคะ ไปไหนมา
ก็ ไป ไปไปคุยเรื่องงานกับเพื่อนมานิดหน่อย
ดึกๆอย่างเนี้ยนะ กินเหล้าด้วยเหรอ
โถ่เฮ้ย นุ่นก็คุยเรื่องงานกับเพื่อนอย่างเดียวมันก็เครียดสิมันก็ต้องดื่มกันบ้างเป็นธรรมดาอยู่แล้วอ่ะ
อืม แล้วมันต้องทำเสียงแบบนั้นด้วยล่ะคะ
โถ่นุ่น ผมกลับมาเหนื่อยๆมาถามนู่นถามนี่มันไร้สาระมากเลยอ่ะ
ถ้าทางคุยเรื่องงานกันหนักถึงได้เพลียน้ำเนื้อไม่อาบ
จะจับผิดผมใช่ไหม
แล้วคุณทำอะไรผิดมาหรือเปล่าล่ะคะ
อ้าวก็พูดมาตรงๆสิ
แล้วคุณกล้าบอกนุ่นมาตรงๆไหม
ก็ถามมาสิเรื่องอะไรล่ะ
คุณรู้จักนางแบบที่ชื่อเอไหม แหม มีเพื่อนเป็นนางแบบไม่เห็นจะแนะนำให้รู้จักกันบ้างเลย
ก็ ก็ เพิ่งเพิ่งรู้จักกันไม่นานน่ะเอาไว้ถ้ามีโอกาสจะจะแนะนำให้รู้จักนะ ตอนนี้ผมร้อนแล้วก็ง่วงนอนมากอาบน้ำก่อน
เดี๋ยวค่ะ ช่วยฝากเอานี่ไปคืนเขาด้วยมันตกอยู่ในรถคุณ ป่านนี้เจ้าของกำลังหาอยู่ ของแพงๆแบบนี้ หายไปเสียดายแย่
สวัสดีค่ะคุณหญิง
นี่จ้ะ
เชิญเลยค่ะ
ฉันจะมาตั้งหลายวันแล้ว แต่ต้องขอยอมรับว่ายังไม่กล้าสู้หน้าเธอ แต่ถึงยังไงก็ต้องมา เพราะฉันรู้สึกเสียใจ ในสิ่งที่ลูกชายฉันได้ทำกับเธอไว้ เข้มแข็งไว้นะชนิตา
ขอบคุณมากค่ะ ดิฉันไม่เป็นอะไรแล้ว สบายดีขึ้นมากแล้วค่ะ
ทั้งกายและใจหรือเปล่า
ค่ะ
ปากแข็งมากกว่า
ดิฉันพูดจริงๆค่ะ ที่จริงตอนแรกคิดว่า หากตายไปได้ก็คงจะดีเหมือนกัน แต่นี้เมื่อยังไม่ตาย ก็จะพยายามมองโลกให้สวยงาม ลุกขึ้นเริ่มต้นใหม่
ถูกแล้วล่ะจ้ะ ล้มแล้วลุก ทุกคนก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ แต่ถ้าหากว่าคนล้มแล้วไม่ยอมลุกขึ้นสู้นี่สิ ก็จะมีแต่คนสมเพช ขนาดฉันตอนสาวๆ ก็ไม่เบาเหมือนกันนะ ผ่านเรื่องโลดโผนมาตั้งมากมาย ล้มแล้วลุก ครั้งแล้วครั้งเล่า จนกระทั่ง มาเจอคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือฉันได้ยามที่ฉันต้องลุกขึ้นสู้ ก็คือพ่อของตวิทย์นี่แหละ เขาเป็นคนดีมาก นี่ถ้าหากว่าเขายังมีชีวิตอยู่ เขาก็คงสามารถที่จะอบรมสั่งสอนให้ตวิทย์ของฉันเป็นคนดีได้ ไม่เหมือนกับฉัน ที่ไม่สามารถเป็นทั้งพ่อและแม่ในเวลาเดียวกันได้ ตวิทย์ถึงได้ขาดส่วนที่ดีของพ่อเขาไป ชนิตา ฉันเสียใจ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเธอนะ แต่ฉันก็อยากจะขอร้อง ขอร้องให้เธออโหสิกรรมให้กับเขาด้วยนะ ชนิตา ฉันขอโทษเธอแทนเขา
มันแทนกันได้ด้วยเหรอคะ
ก็ ฉันเป็นแม่ของเขานะ แม่ทำอะไรก็ย่อมส่งผลถึงลูกได้เสมอ เพราะแม่และลูก ย่อมมีสายใยที่ผูกพันต่อกันนะ
ค่ะ
แล้วนี่ เธอยังคิดที่จะแก้แค้นเขาอยู่อีกไหม
ตอนแรก ที่ฉันคิดว่าอยากจะฆ่าเขาให้ตาย แต่มานึกดูอีกที ก็คิดว่าจะจองเวรกันไปทำไม คิดซะว่าชาติก่อนคงเคยติดค้างอะไรกันมา ชาตินี้เขาถึงตามมาทวงคืน
ขอบใจนะจ๊ะชนิตา ที่ยังเห็นแก่ฉันบ้าง แต่นี่ฉันก็ยังไม่สบายใจ เธอรู้ไหมตวิทย์หายออกไปจากบ้าน เด็กบอกว่าเขาออกไปจากบ้านตั้งแต่ตีสาม ก็วันเดียวกับที่เธอเข้าโรงพยาบาลนั่นแหละ จนป่านนี้ก็ยังไม่กลับ ฉันตามหาจนทั่วก็ไม่พบ ที่บ้านเพื่อนก็ไม่มี บ้านญาติก็ไม่ได้ไป นี่เขาก็ขาดงานไปตั้งหลายวัน ฉันเองก็มืดแปดด้านเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะไปตามหาลูกได้ที่ไหน
หากความรักเป็นดังแสงสว่าง ส่อง
ไก่ ไก่
ค่ะ
กาแฟแก้ว
ค่ะ
คุณนุ่นไปไหน
ออกไปข้างนอกตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
ไปไหน
เห็นว่าจะไปหาคุณป้าค่ะ
มีคราบเรื่องเมื่อคืนไปฟ้องสิท่า ยืนทำไม จะทำอะไรก็ไปสิ
ค่ะ ค่ะ
โฉนด ขวา สาม ซ้าย ซ้าย ซ้ายสี่